สวัสดีค่ะ มาอยู่กับช่อง เลดี้ต่าย นะคะ สวัสดีแฟนเพจ FC ทาง YouTube และแฟนเพจทุกๆ ท่านนะคะ วันนี้เราพามาเปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกกันนะคะ ของรถเกี่ยวคูโบต้า DC70G พัดนะคะ ของพี่เล็กสายดำจ้า เรามาดูกันนะคะว่ากำลังจะเปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิก ตอนนี้เอาน้ำมันเก่าออกแล้วนะคะ อ่ะ อันนี้กี่ลิตรนะคะ น้ำมัน UDT 6.5 ลิตร
6.5 ครับ การเทมันก็สิยากจักหน่อยนะครับ มันแคบ
อันนี้ต้องใช้เทคนิคส่วนตัวนะคะ แต่อันนี้ไม่มีค่ะ เทจวกเลย
บ้าบอ
<laughs> เอามีอยู่ อันนี้เขาสิเทหมดเลยแม่นบ่ 6 ลิตร เพราะอันนี้มันหกจุดเท่าไหร่นะ
หมด 6 ลิตรซื่อๆตัวนี้ 6.5 เดี๋ยวเอามาเพิ่มอีก
เออ แต่เราก็เทไปเต็มเลย นี่ไม่ได้เปลี่ยนมานานยังคะพี่เล็ก
หลายปีแล้ว
หรือว่าต้องเปลี่ยนทุกปี ปกติเขาก็ให้เปลี่ยนแบบตามชั่วโมงเนาะที่เขากำหนด
2 ปีเปลี่ยนก็พอรับได้อยู่ครับ
แต่ก่อนจะมีประกันนะคะ ประกันกับคูโบต้าตอนบ้านในไซงอนโมนะ เขาก็สิมีบริการออกมาศูนย์คูโบต้า มาอ่านเฮ็ดเอาเงินจังซั่นจังซี่นะ เขาก็มาให้บริการกับไอ้ลูกค้าคูโบต้าดีอยู่ ดีของเขาอยู่เนาะ ก็ดีอยู่
ดีอยู่ ดีอยู่
เออ
แต่ว่าเวลาหมดประกันปุ๊บนี่เว้ย 2 ปี 3 ปี
มา
ยังไม่เปลี่ยน
เอาที่สบายใจ <laughs> เอาที่สบายใจของลูกค้าทำเองเลยนะคะ ที่สบายใจของเฮานะ
แต่เราก็ต้องเช็คเบิ่งว่าน้ำมันเรามันดำบ่ มันก็ต้องว่า
แม่น
ถ้าเราสิเปลี่ยนทุกปีทุกปีมันบ่ไหวอ่ะ
เพราะว่าชั่วโมงการทำงานมันก็บ่ได้สิแบบอันนี้นะ
น้ำมันมันแพงเด้
เว้าเรื่องแพงก็แพงขึ้นซุปีอะจาก800ขึ้นมาพันกว่าอันนี้ก็แบบโอ้ขึ้นซุปีน้ำมันมันแพงเนาะน้ำมันมันแพง อะไรอะไรก็แพงตามมา
โอ้ย ปวดแขนตัวละ
หมดแค้น
น้ำมันก็มาเทเฮียปอนเองนี่
<laughs> อันนี้เจ้าปอนนะคะมาทำพกไว้ อันนี้ไผเฮ็ดเฮียไว้ได้เล็ก
ปอนแล้วบอกให้มาตายน้ำมันเครื่อง
ปอน
น้ำมันเกียร์กระเทศเฮีย
เออ บ่อยมาถ่ายน้ำมันเครื่องก็มาเฮ็ดเฮียไว้
คนมาเฮ็ดน้ำที่หลังก็ยากสิล่ะ
เออ นี่คนมาเฮ็ดน้ำทีหลังก็ยากคืออย่างเงี้ยโทษน้องไปอีกละ
โอ้จังใดเห็นอยู่ โอ้ยปวดแขน
อ้าวอันนี้เราจะเติมอันนี้เขาเอ่ยนี่อย่างนี้ฮะ โตอย่างมานะ
เครื่องเอ้ยเกียร์ครับเป็นเกียร์ครับ
เกียร์
ตีนตะขาบนี่ละ
อ๋ออันนี้เป็นน้ำมันเกียร์นะคะตรงนี้เดี๋ยวเรามาเติมอันนี้เสร็จเราก็สิมาเติมถังใหญ่ตัวนี้ เติมให้มาแล้วถังตัวนี้เฮ็ดให้มาแล้วเฝ้าเฮ็ด ที่ได้ไปหาเงินใส่นี่ น้ำมัน UDT อันนี้เติม18ลิตรใช้ถังใหญ่ ตอนนี้ก็ซ่อมมาได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะพี่เล็ก ซ่อมมาได้จักเปอร์เซ็นต์ละเฮ้า
50แล้ว
50 50บู๊ ซ่อมมาได้50%แล้วนะคะโรลเลอร์ทางนี้ก็ใส่แล้วแล้ว ทางปุ่นใส่แล้วเบิดแล้วบ่
ตอนนี้เราใส่น้ำมันไป
เราใส่น้ำมันไปแล้ว
บ่ทัน 60 บ่ทันถึง6ลิตร
ยังไม่ถึง 6ลิตร
แต่ว่า ระดับวัดน้ำมัน
อะไรนะ
ระดับวัดน้ำมัน
อ๋อ
ถ้าขันหูนี่ออกมันถ้ามันไหลก็คือ พอ ประมาณนี้ครับ ก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ครับถ้าเปิดหูนี่มันไหล ฟึบแสดงว่า ยังไม่พอ
เราต้องเติมเข้าไปอีก
เนี่ยแต่ตอนนี้เราต้องเปลี่ยนน้ำมันก่อน น้ำมันหมด
อ๋อเอาถังใหญ่ที่ใส่ถังหน่อย
แมนถอยก่อนครับ
<laughs>
ถอยก่อนเจ้าน้ำมัน
ถอยมาได้ค่ะติดกี่โต๊ะ
เมื่อน้ำมันลงหัวแตกแค่อย่างเดียว
มือน้ำมันหัวแตกแค่ไหนอุ้ยปอนมาทำอะไรสกปรกไว้ตรงนี้
โอ้
<laughs> หลังจากเข้าอันอุ่นอัวเทน้ำมันกันเดี๋ยวเข้ากันสิ
เฮ้ยไผบอกพื้น
จัดการให้มันเรียบร้อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง เลดี้ต่ายด้วยนะคะ